ค่ะภูน ภูนจันทกรค่ะพี่นี้ค่ะ
พี่นี้ค่ะ พี่นี้นะคะ จากไซส์ เอ็กซ์ แอล ปัจจุบันเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ จ้า ลดไป สิบสอง กิโลใช่ไหมคะพี่นี้
น่าจะสิบสองโลกว่า
สิบสองกิโลเนาะนะคะ ก่อนอื่นเลยจะไปฟังเรื่องราวพี่นี้อยากให้พี่นี้แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะพี่
ค่ะ ชื่อนิพาภูลชันทกรนะคะ ชื่อเล่นชื่อนี้ค่ะ อายุห้าสิบสามปีค่ะ
ว้าว ขิงบอกอายุด้วย
ก็
อ่านะคะ โอเคนะพี่นี้ หนูก็เชื่อว่าพี่นี้เนี่ยเป็น
เข้าเชปเปอร์ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเรื่องอายุนะคะเพราะว่าหน้ากับอายุมันไม่ตรงกัน
เนาะ ถูกใจถูกใจเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาฟัง เรื่องราวของพี่นี้ละกันนะคะ ก็เชื่อว่าพี่นี้เนี่ยเป็นคนเป็นคนสวยนะคะ แล้วก็น่าจะดูแลตัวเองระดับหนึ่งเลยแหละ โนหนึ่งเลยเนาะ โนหนึ่งเลย พี่นี้ผ่านอะไรมาบ้างในการดูแลตัวเองคะพี่ อยากจะให้เล่าเล่าแล้วก็เดี๋ยวทุกคนนับนะ อ่ะโอเค เริ่มเลยค่ะพี่นี้
ยิ่งกว่าขบวนรถไฟอีก
อ่ะ
คือของนี้เนี่ยคือผ่านอะไรมาบ้างก็คือหนึ่งอ่ากาแฟลดน้ำหนัก อาหารเสริมลดน้ำหนักทุกชนิดแทบจะทุกยี่ห้อที่เขาว่าดี อ่าตามสื่อโซเชียลหรือว่าของดาราทั้งหลาย กาแฟลดน้ำหนักอะไรเราทานหมด
อืม
แล้วก็อ่าเป็นตัวดีท็อกอ่าแล้วก็เป็นตัวยาแคปซูลที่ช่วยสลายไขมันทำให้เราเข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรได้หมด แล้วก็เข้าคลินิก
อ่า
คลินิกเนี่ยหมดเยอะมากจะบอกว่าหมดเยอะจริงๆเข้าไปคลินิกนี่คืออ่านวดตบตีสลายไขมันอ่าแปะเหลาเอว
อ่า อืม
กระตุ้นไฟฟ้า พันร้อนพันเย็นพันเหมือนมัมมี่อ่ะแขนขาพันหมดทุกอย่าง
อ่า
แล้วก็แช่หินภูเขาไฟด้วยความร้อน
อ่า
ห้าสิบสอง องศาก็ลงมาแล้ว
โอ้สุดยอด
เพื่อใช่ไหมพี่เพื่อใช่ไหม
เพื่อเสียเงิน
อ่า
อ่า
ฟรี
แต่ก็ยังแล้วยังมีอีกใช่ไหมคะมาไปคลินิก
โอ้โห
ๆอ๋อ
ไม่ไม่พอใช่ไหมคะ
ไม่พอค่ะ
อ่า
ไม่พอใจค่ะเรียกเขามา
แล้ว มีอะไรบ้างคะพี่
มานวดอ่าปั่นสลายไขมันถึงที่บ้านชั่วโมงละพันห้า
อ่า
เป็นจุดนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นจุด
เป็นจุด
ถ้าให้เขาทำขาด้วยอ่าตรงเอวด้วยก็สามพันหนึ่งชั่วโมงสามพัน
อ่าค่ะ
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ที่ให้เขามาอาทิตย์ละสองครั้ง เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเขียวเหมือนไปโดนซ้อมปักจากปากซอยมา
ซ้อม อ่านะคะแล้วก็เห็นบอกว่าคอร์สแต่ละคอร์สพี่นี้เนี่ยก็คือราคาแบบห้าหมื่น up เลยถูกไหมคะพี่นี้
ประมาณห้าหมื่นห้าค่ะ สิบครั้ง
อ่า โอ้โหนะคะ
แต่ละคอร์สนะคะ แล้วพี่ที่พี่นี้พี่นี้เล่ามานี่คือนับทันไหมคะ
อ่า
กี่คอร์สกี่อย่าง
ไหนใครนับทันเดี๋ยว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 มีรางวัล
มีรางวัล มีรางวัล
<laughs> โอเคพี่นี้อย่างนี้แล้วทำยังไงได้ยังไงเราถึงได้มาเจอโปรแกรม Shaper ครับพี่
พอดีเห็นน้องที่เขาเข้าคลินิกด้วยกันอ่าที่ไปคลินิกด้วยกันคือสะโพกกับอ่าสะโพกกับขาเขาว่าใหญ่มากเขาบอกว่าเขาว่าใหญ่จากกรรมพันธุ์ตรงอื่นเขาว่าเล็กสวยหมดเลยเขาทำยังไงก็ไม่ลงแล้วมีวันหนึ่งก็คือเห็นเขาใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฟซบุ๊ก เขาใส่ชุดไทยเอ๊ะน้องไปเดินรับจ้างเดินแบบที่ไหนทำไมสวยกันตอนนั้นเราไม่รู้จักเชปเปอร์
อ่า อ่าค่ะ
ก็เลยโทรหาน้องว่าไปทำอะไรมาน้องบอกว่าอ๋อหนูเข้าคอร์สนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบอกอุ้ยมาหาพี่เลยเขาก็เลยมาพร้อมกับพาน้องสาเทรนเนอร์สามาคุณสุมาสามุลเลอร์
อ่า
อ่า
ตบมือให้น้องสาหน่อย
ปรบมือให้พี่สาเลยค่ะ
อ่าพอมาปุ๊บ
ก็ ตัดสินใจคุยแป๊บเดียวตัดสินใจลงเลยค่ะเพราะว่าเรื่องความสวยความงามทุกคนค่ะรอไม่ได้ค่ะ
อ่าโอเคตบมือให้พี่นี้หน่อยในการ
สุดยอดมาก
ตัดสินใจเข้าโปรแกรม Shaper นะคะอ่ะนะคะแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่าใช่ค่ะผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมหลังจากที่เข้าโปรแกรม Shaper แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์จากการเข้าโปรแกรมเหรอเอาเรื่องสุขภาพก่อนนะ
ได้
ค่ะ
เรื่องสุขภาพทีนี้เนี่ยคือก็หลายโรคเหมือนกันก็
อืม
ขบวนรถไฟพอๆกันนะคะ
ค่ะ
เตรียมนับเลยใช่ไหมคะเออเตรียมนับเลยค่ะ
เตรียมรับนะคะทุกคนคือหนึ่งเป็นไมเกรนทาลัสซีเมียหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
อืม
แอล สี่ แอล
อ่า
ห้า หายแล้วก็หมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะปวดตลอดเวลาเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำหนักเรามันเยอะแกนกระดูกเรามันรับน้ำหนักไม่ได้มันก็ทำให้เราปวดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วที่เป็นหนักก็คือวัยทองวัยทองนี่คือสะบัดร้อนสะบัดหนาวคือแล้วทำให้เราร่างกายเราพักผ่อนไม่เพียงพอที่หนักสุดก็คือซึมเศร้า
อืม
ซึมเศร้ากับวัยทองเนี่ยคือฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนที่เราอ่าเหมือนฮอร์โมนพร่องหรือว่าเราฮอร์โมนเราสูญเสียฮอร์โมนไป
ค่ะ
การที่เป็นซึมเศร้าก็คือเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยอ่าสารเคมีด้วยหรือก็ฮอร์โมนด้วยวัยทองเนี่ยนี่ take ฮอร์โมนให้ฮอร์โมนยาซึมเศร้าทุกคนทานยาซึมเศร้าในเนี้ยจะรู้เลยว่ามันทำให้น้ำหนักตัวเราขึ้น
อืม
วัยทองก็ทำให้น้ำหนักตัวขึ้นแล้วคนที่ทานยาฮอร์โมนเกี่ยวกับวัยทองซึมเศร้าเนี่ยน้ำหนักจะลงยากมากขอบอกเลยว่าลงยากจริงๆปราบเซียนมากๆ
อืม ค่ะ
แต่เชปเปอร์เอาอยู่
อ๋อ
อ่าสุดยอดมากพุ่งลดน้ำหนักแบบ Shaper เอาอยู่นะ Shaper
เออ นะคะ
อันนี้อันนี้ขั้นตอนแรกนะคะ
โปรแกรมเดียว
อ่า
ก็อ่าส่วนวัยทองเนี่ยพอเข้าพอเข้าคอร์สมาสักพักหนึ่งเนี่ยอาการไมเกรนไม่รู้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ผลเลือดจากไม่นานไปตรวจคุณหมอคุณบอกว่าทาลัสซีเมียของคุณน่ะหายเป็นเท่ากับเทียบเท่ากับคนปกติแล้วนะ
โอ
ทั้งที่มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เราเกิด
้ ว้าวสุดยอด
อืม
หายเป็นปกติแล้วแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่เราปวดตลอดอ่ะเราไม่ปวดแล้วเนื่องจากน้ำหนักเราลง
อ่า
น้ำหนักนี้จากห้า สิบแปดจุดเจ็ด ตอนนี้ลงมาเหลือ สี่สิบหกจุดห้า
โอ้ยตัวเล็กตัวน้อยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
เป็น เอ็กซ์เอส
มีอะไรอีกบ้างไหมพี่ที่ประทับใจ
ที่ประทับใจคือจะบอกว่าประทับใจคือหนึ่งหุ่นน่ะไม่ต้องพูดถึงทุกคนที่เข้าคอร์สเนี้ยประทับใจหมดแล้ว
อ่ะ
ที่นี้ประทับใจที่สุดก็คือว่าผลของที่นี่ได้รับเองประสบการณ์ที่เราได้รับเองก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรค
ค่ะ
คือวัยทองของนี้มันไม่มันไม่เป็นอีกแล้วโรคที่นิพัฒน์พูดพูดมามันไม่เป็นอีกแล้วอย่างหนึ่งตอนนี้นี่ไม่ได้ทานยาเลยเลยแม้กระทั่งยาซึมเศร้าช่วงแรกไปหาเข้าคอร์สใหม่ๆไปหาคุณหมอคุณหมอก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเราด้วยว่าหน้าตาเราสดใสขึ้นเราดูยิ้มแย้มสดสดใสมากขึ้นแล้วก็ด้วยความพอน้ำหนักเราลดลงอ่ะ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจเราแต่งตัวเราแต่งหน้าคุณหมอก็เริ่มลดยาลงหลังจากที่คุณหมอลดยาลงเรารู้แล้วว่าเรามาอยู่ในสังคมเชฟเปอร์แบบนี้เรามีความสุข
อืม
หลังจากนั้นเราหักดิบค่ะอันนี้ไม่แนะนำนะคะต้องต้องให้คุณหมอเป็นคนหยุดยาให้นะคะแต่อันเนี้ยยอมหักดิบตัวเองโดยที่หยุดยาซึมเศร้าแล้วก็หยุดยาทุกตัวนะตอนนี้ไม่ได้ทานยาอะไรสักตัวหนึ่งนอกจากทานเชฟเปอร์ประคองสุขภาพตัวเองมาตลอด
โอ้โหนะโอ้ตบมือให้พี่นีเนาะนะคะก็แบบก็เลยดีใจเนาะนะคะก็แบบปลื้มทุกครั้งเนาะในการที่เวลาพี่นีมาแชร์แล้วก็มาเล่าในสิ่งที่พี่นีได้รับเนาะนะคะ
ใช่อย่างที่รูปเห็นนะคะว่าไขมันช่องท้องนี้ไม่ธรรมดานะจากสิบเอ็ด
ก็ อ่ะ ค่ะ อ่า
ตอนนี้เหลือสอง body age จากห้าสิบสามเหลือสามสิบเก้า
อ๋อ อ๋อนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะก็ก็สุดท้ายเนาะที่พี่แจง
ก็สุดท้ายพี่นี้เนี่ยอ่าอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังแบบลังเลจะเข้าโปรแกรมหรือมีปัญหาสุขภาพ หรือว่าเรื่องธุรกิจที่แบบเอ้ยเชฟเปอร์มันจะทำเป็นธุรกิจได้ไหมธุรกิจสุขภาพอย่างนี้ค่ะฝากถึงเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ก็อยากฝากทุกคนนะคะว่าคือสุขภาพอ่ะเป็นมันมาอันดับแรกหุ่นดีแต่สุขภาพไม่ดีเราก็ไม่โอเคแต่ถ้าเราอยากได้หุ่นดีด้วยสุขภาพดีด้วยแถมมีรายได้ด้วยเชฟเปอร์ให้คำตอบคุณได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ่านะคะก็ขอบคุณพี่นีมากๆเลยนะคะก็ขอเอ่อให้พี่นีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สวยวันสวยคืนเป็นสาว
สวยวันสวยคืน
สองพัน ปีเลยนะคะโอเคขอบคุณพี่นีมากๆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ